บทบาทเชิงโครงสร้างของระบบเผด็จการตัวนี้ ที่พลเอกอภิรัชต์ กำลังได้ประโยชน์สูงสุดจากระบบเผด็จการในขณะนี้ในฐานะผู้บัญชาการทหารบก ได้ประโยชน์สูงสุดที่สืบทอดมาจากสิ่งที่พ่อนำเสนอให้ คือไปทุจริต ในระหว่างมีอำนาจและก็ส่งมอบในรูปมรดกให้ วันนี้ตัวเองก็มีท่อน้ำเลี้ยงจากบ่อนต่างๆไอ้ตัวนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ แม้วันนี้มันเร็วเกินไปที่ผมจะบอกว่า บ่อนนี้ส่งสวยถึงอภิรัชต์ แต่ณวันนี้ใครจะขึ้นมามีอำนาจ สูงๆต้องอ้างอภิรัชต์ทั้งนั้น คงจำได้นะครับ พลตำรวจเอก สุวัฒน์ ที่จะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ ก็เหมือนกัน เขาก็อ้างนี่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะคุยกับท่าน ในส่วนที่เป็นข่าวตอน3แต่ว่ามาดูบทบาทตรงนี้ก่อนว่า เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นประเด็นสำคัญ ที่ต้องขมวดประเด็นตรงนี้ไว้ ปรากฏว่านาย ประยุทธ์ ออกมารับลูกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญครับ พร้อมจะแก้รัฐธรรมนูญ แต่ ไม่ได้บอกให้ชัดเจน ว่าจะทำแค่ไหน ผมพูดกับท่านไปเมื่อวันจันทร์แล้วครับแต่จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเพราะวันจันทร์เป็นเรื่องของต่างประเทศ วันนี้ชัดเจนนะครับ ทุกพรรคพอเห็นกระแสนักเรียนนักศึกษา ขยายตัวมากขึ้นแล้วไม่มีทางจะจบได้ง่ายๆอย่างที่ผมบอกท่านบอกท่านแล้วนะครับว่า อำนาจเผด็จการไทยเนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ที่ยืนยันแล้วว่ามันไม่เปลี่ยนความคิดหรอกครับคนต่อรุ่นต่อรุ่นไม่เปลี่ยนความคิด อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเสียงปืนแตก55 ปีพรุ่งนี้เนี่ยวันที่7 สิงหา เสียงปืนแตกที่บ้านนาบัวเนี่ย ปรากฏว่าพอหลังจาก พรรคจัดการพรรคคอมมิวนิสต์ สูญสลายไปแล้ว เขาก็แสดงบทบาทในระยะรอยต่อว่าเป็นประชาธิปไตย แต่แล้ว หลังจากนั้น ก็ใช้นโยบาย 66/23 สมัยพลเอกเปรม และต่อมาคนก็ตั้งคำถามเอ๊ะแล้วพลเอกเปรมแกเป็นเผด็จการอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เพราะแกก็ใช้นโยบาย 66/23 เพราะช่วงนั้นมันเป็นรอยต่อ ของ ฝ่ายตรงข้ามอำนาจเผด็จการไทยคือพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาถือปืนอยู่ แล้วเขามีบทบาทจริงที่ต่อสู้มายาวนาน กว่า50 ปี แล้วก็ขยายตัว พูดง่ายๆ เป็นอันตรายยิ่งกว่า ขบวนการแบ่งแยกดินแดนภาคใต้ 3-4 จังหวัดวันนี้ซะอีกเพราะมันเต็มประเทศเลยแล้วไม่ได้มีเรื่องศาสนาอิสลาม ประสานงานทุกฝ่ายเพื่อจะปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองครั้งใหญ่ ดังนั้น เขาก็เลยต้องทำเอาน้ำเย็นเข้ารูป แต่พอหมดพรรคคอมมิวนิสต์แล้วพลเอกเปรมก็เชียร์การรัฐประหารตลอด <laughs> เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้ก็เหมือนกัน พรรคประชาธิปัตย์แกก็ไม่ได้อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไอ้ที่แกพูดไปอย่างนั้น เห็นไหมครับว่า1 ปีมาแล้วนี่แกไม่ขยับอะไรเลยนะ แต่ว่าปัญหามัน เน่าเฟะหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งนักศึกษาเขา ทนไม่ไหวเด็กนักเรียนนักศึกษาเขาเห็นพ้องกันเขาลุกขึ้นเป็นลูกคลื่น ประชาธิปัตย์ก็แสดงบทบาทเหมือนอย่างที่เคยก็คือต้องขยับ พอขยับปั๊บตรงนี้เอง ผมนึกบอกว่าการเมืองเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าพอเขาขยับแล้วมันไม่มีอะไรเลยปล่อยมันไม่ใช่ครับ สถานการณ์มันเหมือนหินนะฮะมันเคลื่อนที่แล้ว พอมันเคลื่อนที่แล้วนี่ชักไม่แน่แล้วคราวนี้ ในการบริหารอำนาจรัฐเนี่ยถ้าคุณมีอำนาจแล้วคุณไม่ขยับ ไปกับสถานการณ์นี่ คุณพัง คุณจะฝืนสถานการณ์ไม่ได้แต่ขยับแล้วไปเบี่ยงเบนทิศทางอันนี้เขาทำแน่และเขากำลังจะทำอยู่ขณะนี้ นั่นก็คือ ประยุทธ์ก็เกรงว่า ถ้าปล่อยไปนี่ต่างพรรคต่างเสนอ เละ เดี๋ยวจะคุมยาก นายประยุทธ์จึงมีการปิดห้องคุยกับสองหัวหน้าพรรคก็คือพรรคภูมิใจไทย กับพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ตกลงกันในห้องว่าจะเอายังไง เสนอรวมกันนะ แต่ ยังมีเงื่อนไข1 2 3กันไว้ แม้ว่าการคุยกัน3คนในอีกสองหัวหน้าพรรคกับนายประยุทธ์ ยังจะไม่ได้แถลงว่ารายละเอียดจะเอาอย่างไร แต่คนเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายจุรินทร์หรือนายอนุทินนี่ผมว่าต่างคนก็เป็นนักการเมืองก็รู้จังหวะว่าจะเสนอกันแค่ไหนก็ต้องดูนายกแต่เมื่อมาอย่างนี้ปั๊บเขาก็ขยับขั้นที่หนึ่ง ว่าตกลงจะเสนอร่วมกัน แต่การเสนอร่วมกันนี้ ในรายละเอียดยังอีกยาว พอตั้งเสร็จปั๊บก็หวังว่าจะมาตรวจสอบดูว่าพลังนักศึกษานี่ อ่อนลงไหม ทำไมอ่อนลง ก็ขยับใหม่ถ้าอ่อนลงก็ขยับอีกทางหนึ่ง แม้เราจะไม่ได้ยินที่เขาพูดกันอะไรข้างในแต่เราได้ยินจากอันนี้ครับ จากนายพรเพชรนี่ครับ ประธานวุฒิสภา แล้วก็เป็นประธานสภานิติบัญญัติ จุฬาคอนเน็กชั่นตั้งแต่ทำรัฐประหารมากับนายประยุทธ์ ที่ได้รับปูนบำเหน็จ ก็สะท้อนเสียงออกมาบอกว่า พรเพชรลั่นสว ยินดีแก้รัฐธรรมนูญแต่ไม่เห็นด้วยกับให้ตั้งสสรเห็นไหมครับ กั้นเขื่อนแล้ว เหมือนกับที่นายเสรีสุวรรณพลพูดเลย แสดงว่า วันนี้เขาเริ่ม เล่นบทคนละบทแล้วนายประยุทธ์ทำท่าว่าจะมีการ เสนอยติเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ ไอ้ลูกกวานการภูก็มาตีไล่ละลอกไล่ละลอกแล้วก็บอกว่าแก้นะแต่ไม่ให้แก้โดยวิธีการตั้งสสรขึ้นมาร่างเพราะรู้ว่าถ้าทำอย่างนั้น กระทบกระเทือนโครงสร้างแน่ เพราะเขาจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างให้เป็นประชาธิปไตย มันก็ไม่ยอม แค่กลับไปอยู่ปีรัฐธรรมนูญปี 40 เขาก็ไม่เอา ดังนั้นวันนี้ครับ พอเราเห็นอย่างนี้เราก็จะรู้ทันทีว่าโอ้ มันชัดเจนแล้วละ ว่าเขาไม่แก้หรอกครับแต่เขาจะผ่อน นะฮะ จะผ่อนคลายสถานการณ์นี้ เพราะว่าขณะนี้ภายในโครงสร้างของรัฐบาลเองมันก็ป่วน ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ป่วน ในพรรคตัวเองพรรคพลังประชารัฐก็ป่วน ผมวิเคราะห์เรื่อง การปรับคณะรัฐมนตรีแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตามที่เป็นข่าวมาแล้ว เลขาธิการพรรคใหญ่ พรรคพลังประชารัฐได้ตำแหน่งเทกระโถน กรรมการพรรคธรรมดา ได้ตำแหน่งเบลเลอร์เลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน วันนี้ปรับคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วนะครับ มีประกาศราชกิจจาแล้วครับ แต่งตั้งแล้ว ปรากฏว่า เป็นไปตามที่เป็นข่าวทั้งหมดผิดนิดเดียวเท่านั้นเองคือในดอนไม่ออกครับ นอกจากไม่ออกแล้วยังได้รับให้เป็น รองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง ตรงนี้มันมีเกร็ดนะครับท่านต้องเข้าใจนะฮะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศ หรือปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ก่อนจะขึ้นไปเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศนี่ถ้าเบื้องบนไม่ถูกใจนี่ไม่ได้เป็นนะ แล้ว คนที่ได้ขึ้นเป็นปลัดกระทรวง ส่วนใหญ่พอเกษียณก็จะถูกนำเข้าไปอยู่ใน พระราชวัง ของแท้คน ของแท้ตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งปลัดกระทรวงต่างประเทศท่านต้องจับตาดูให้ดีนะทุกครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคน แต่ทุกคนนั้นต้องได้รับความไว้วางใจจากเบื้องบน แต่จะมีส่วนจำนวนหนึ่ง ที่ไว้วางใจมากๆและจะเอาเข้าไปใช้ในวัง เพราะเขาถือว่าหน้า รัฐมนตรีต่างประเทศหรือปลัดกระทรวงต่างประเทศนั้นเนี่ยในการรัฐประหารทุกครั้งจะเอาปลัดกระทรวงหรือ อดีตเอกอัครราชทูต ประจำสหรัฐอเมริกา ในอดีต เอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาเกือบจะทุกคนครับได้มาเป็นรัฐมนตรีในเวลารัฐประหารทั้งนั้น ผมไปที่ที่ทำการ สถานทูต ไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซี ไปเดินดูรูปเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซี ตั้งแต่นายพจน์สารสินมาจนถึงนายอนันต์ปัญญาชุนมาถึง ล้วนแล้วแต่เข้ามาอยู่ในคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐประหารทั้งนั้นครับ ร้อยละเกือบร้อย จะมีมาเข้ามามีบทบาททางการเมืองโดยเฉพาะในช่วงของการรัฐประหาร การรัฐประหารก็คือการจัดการซึ่ง ใช้ระบบราชการจัดการและในระยะหลัง ตั้งแต่หลัง 14 ตุลาเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าการรัฐประหารนั้นมีสายสัมพันธ์ตรงกับวัง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ส่วนจะพูดไม่พูดอีกเรื่องหนึ่งเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เราถึงจะเห็นโครงสร้าง ดังนั้นการที่พอผมเห็นนายดอน นอกจากไม่ออกที่คิดว่าจะออกเพราะแกพูดบอกไม่ไหวแล้วครับจะขอลาขอลาไอ้ที่บอกไม่ไหวขอลาเนี่ยนะครับ อย่าได้เชื่อน้ำมนต์คนพวกนี้นะ <laughs> อย่าได้เชื่อน้ำมนต์ มันไม่มีลาหรอกครับอยู่ต่อแต่มันก็พูดพูดพูดไปงั้นแหละ แล้วที่ใครที่พลเอกประวิตรบอก ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วคอยดูก็แล้วกัน ปรากฏครม.นี้ไม่มีพลเอกประวิตรครับ หนึ่งในดอนไปอยู่รองนายก นายสุพัฒน์พงษ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับก็ รัฐมนตรีในคณะรัฐประหารเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดูเห็นชัดเจนว่าใครมีสายสัมพันธ์ชัดเจน เพราะครม.ในคณะรัฐประหารเป็นครม.ที่ปลอดจากความสัมพันธ์กับประชาชนเลย ยึดอำนาจมาและส่วนใหญ่รัฐมนตรีเศรษฐกิจ ในกระทรวงเศรษฐกิจต่างๆจะอยู่ที่ปตท. จะอยู่ที่ กระทรวงปตท.ไทยพาณิชย์กสิกร นะครับ การบินไทยจะอยู่อย่างนี้ครับ จะอยู่ในธุรกิจใหญ่ๆที่สำนักงานทรัพย์สินถือหุ้นอยู่ ดังนั้นก็ไม่ไกลเกินคาด ปรับยังไงก็ไม่ไกลเกินวังเลยนะฮะไม่ไกลจากวังเนี่ยนายสุพัฒน์พงศ์ก็ใช่ครับ แม้จะผิดจากตัวนายประสานไปแล้วเขาไม่เอาเนี่ยนะฮะก็มาเป็นนายสุพัฒน์พงศ์ นะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็นายอนุชา นาคาสายที่ผมบอกว่าเลขาพรรคใหญ่แต่ได้ตำแหน่งเทกโถนในสำนักนายกก็จริงอย่างที่ว่าครับ นายปรีดี ดาวฉาย ก็ได้เป็นรัฐมนตรีคลัง นะครับ นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็สมน้ำหน้าสุเทพ กะว่าจะเอาเปลี่ยนตัวหม่อมเต่าแล้วเอาอเนกมาคุมกระทรวงแรงงานหาอยู่หากินต่ออายุพรรค ต่อไปไปได้ อุดมศึกษาแทนกันแล้วกัน นายสุชาติชมกลิ่น อันนี้ในตำแหน่งฐานะในพรรคนี่เล็กกว่าคุณอนุชานาคาสายนะครับได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็เป็นไปตามคาดนางนฤมลตาเหลือก ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเอา เราก็วิจารณ์ไปส่วนหนึ่งแล้ววันนี้แจ้งข่าวให้ท่านทราบเฉยๆ นี่แต่ว่าแน่นอนที่สุด ก็คือ การปรับคณะรัฐมนตรีนายประยุทธ์เลือกแบบปรับเล็กภายใน แล้วก็ขอให้พรรคต่างๆเนี่ยอยู่เฉยๆเพราะพยายามจะจำกัดคลื่นลมเฉพาะภายในพรรคของตัว แล้วก็บอกว่า พลเอกประวิตรเสียสละ ประยุทธ์เลยแบ่งเบาภาระ นี่ก็เรียกว่าประวิตรก็ กินน้ำใต้ศอกประยุทธ์ ถูกหักแข้งหักขาไป ผมถึงบอกว่า คลื่นลมอันนี้อย่างที่คุณสมศักดิ์บอกว่า คงจะเกิด after shock แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องปรับตัวกันไป ก็คลื่นลมภายในรัฐบาลก็ไม่นิ่ง ในขณะเดียวกัน คลื่นลมของประชาชนก็ลุกขึ้น ดังนั้นนายประยุทธ์จำเป็นที่จะต้อง จัดการนำเสนอเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อจะไม่ฝืนกระแสในเวลานี้ แต่แน่นอนที่สุดก็คือ ไม่ตั้งสสรโดยฟังเสียงจากสวประธานสวนะครับ ตรงนี้เองนะครับ ที่กระแส การลุกเล้าของหลายฝ่าย เข้ามานี้ จะเห็นว่าขณะนี้ มีข่าวต่างประเทศที่ผมจะบอกกับท่านตรงนี้ก่อน และเดี๋ยวจะไปคุยในรายละเอียดกับท่าน ในวัน จันทร์ แต่เพื่อไม่ให้มันตกข่าว ข่าวรอยเตอร์ กับข่าวอัลจาซีรา นี่ครับข่าวรอยเตอร์ พูดถึงกระแสภายในประเทศไทยว่า วันนี้ประชาชนอึดอัดถึงขั้นออกมาวิจารณ์ สถาบันกษัตริย์กันแล้วนะครับ Thai protester openly criticize monarchy อัลจาซีราก็บอก Thailand protester openly criticize monarchy of King มหา ที่เขาตัวย่อเขานะครับเขาไม่เรียกทั้งหมดเพราะมัน อย่างว่า King มหาวชิราลงกรณ์อะไรเนี่ยเขาเรียก King มหา มันบอกให้เห็นว่าในสถานการณ์ตรงนี้ สรุปเนื้อข่าวบอกว่าผู้ประท้วงในประเทศไทย เริ่มเปิด การวิจารณ์กษัตริย์อย่างเปิดเผย โดยมีการปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมคัดค้านเรียกร้อง แสดงว่าต่างประเทศเขาจับตาอย่างที่ผมบอกท่านแล้วนะครับว่าเขาจับตาแล้ว และเขารู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไปแต่ว่ามันเร็วเกินไป ที่จะบอกว่าจะเกิดการรัฐประหาร แล้วก็มีการความรุนแรงเกิดขึ้น มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกแต่พอเราเห็นทิศทางสิ่งที่นายประยุทธ์แสดงออกสิ่งที่นายอภิรัชต์แสดงออก สิ่งที่เมียนายอภิรัชต์มีสายสัมพันธ์กับคนที่ไปแจ้งความจับคุณอานนท์นี่ เราเห็นทิศทางแล้วเราก็เข้าใจแล้วก็คือคำสารภาพที่นายประยุทธ์บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนปี57แก้ปัญหาไม่ได้ คำพูดของนายประยุทธ์ที่บอกว่า ถ้า ยังมัวตีกันเศรษฐกิจจะฟื้นตัวยากกลับไปเหมือนปี57ก็คือ จะกลับไปสู่การรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งนี่ผมให้ดูท่านดูข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละ ดังนั้นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น เกือบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดกันแล้ว เป็นเรื่องของการ อะไรเรียกว่า เป็นการ หลอกลวงสถานการณ์ขณะนี้ ทำทีทำท่าผ่อนปรนให้ เพื่อที่จะตลบหลังอีกทีหนึ่งโดยอาศัยซื้อเวลาในช่วงที่จะเสนอแต่แน่นอนครับแกก็จะดึงให้ยาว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  ทีนี้นักเรียนนักศึกษาจะแก้ประเด็นปัญหา ที่มันไม่จริงใจและจะดึงไปอย่างนี้โดยไม่ให้มีสสรอย่างไรก็จะต้องมีการขมวดประเด็น แต่ในระหว่างขมวดประเด็นนั้น ก็ฝ่ายหนึ่งผูกฝ่ายหนึ่งแก้ฝ่ายหนึ่งผูกอีกฝ่ายหนึ่งแก้ฝ่ายหนึ่งผูกก็สลับกันไปอย่างนี้แหละครับยังต้องสู้กันอีก